สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ยครับในเกม Ragnarok Landverse ครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันแต่ก่อนอื่นเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่ากาชามีอะไรบ้างไบซูก้ากันดูกาชากันก่อนดีกว่า ไก่แมดบันนี่ของระดับ SSR มี costume ก็โล่กระต่าย มัฟดิน มัฟไฟ แล้วก็หมวกกระโปรง2อันครับผม ของที่คิดว่าน่าจะขายได้และมีราคาตอน น่าจะเป็นโล่แมดบันนี่ special เซิร์ฟนี้โล่แมดบันนี่จะไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นครับเซิร์ฟอื่นจะสะท้อนเวทแต่เซิร์ฟนี้เขาปรับมาให้เป็นบวก9นะจะมีความสามารถของกันเวท2วิมั้งดูกันเลยดีกว่าครับ costume Giant Mad Bunny เดี๋ยวเราเข้าไปดูราคาได้อะไรบ้าง เท่าไหร่โล่ Mad Bunny special 1 ATK 5% MATK 5% Nullify all damage spell including supportive skill 2 วิ ไม่รู้อะไรเหมือนกันครับ ผมก็อ่านไปงั้นแหละ บวก 7 บวก ATK 5 MATK โอกาสติดเหรอโอกาสติด 1% every level รู้แค่ว่ามันแพง มันเอาเรื่อง มัฟไฟครับ ลด damage ธาตุไฟ decrease 10% damage from fire property attack increase 10% damage from water ก็คือโดนน้ำแรงขึ้น โดนไฟเบาลง สะท้อน damage 10%ที่ของ damage ที่ได้รับหรอ increase at twice at that of refine level ก็คือตีบวกโอกาสติด โอกาสสะท้อนก็ขึ้นน่าจะออกเยอะครับ หมวก KD 01 Processor hit บวก 10 Max HP บวก 3 Increase Physical Damage ดึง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 ก็คือ damage ในดันของ KD อะแรงขึ้น ซึ่งถามผมว่าดีไหมกระโปกเหมือนกันเป็นหมวกมอสโคเวีย hit 10 max เลือด 3 จบมีแค่นี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมอยากได้นั่นก็คือ ไม้ผีไม่ใช่สิไม้บอส ผมกำลังคิดว่าถ้าผมหัก แล้วได้บอสเวลเซบับบอสที่มันตึงเตือดตึงๆคาถาตอบอะไรมาตึงๆเดือดจี้ น่าจะเอาเรื่องอยู่ ก็มันจะมีกล่อง Light and Dark ครับ อีกกล่องหนึ่งเป็นกล่องที่ได้ประดับอาชีพถ้าสมมุติเราไม่ได้สนใจเรามีประดับอยู่แล้ว อย่างคนคูๆอย่างผมมีแบบ ลูกตุ้ม ลูกตุ้มหนึ่งข้าง แล้วก็ประดับจากผาดหนึ่งข้างก็คือ ไม่ต้องใส่ประดับอันนี้ แต่ถามว่าดีไหมสำหรับคนไม่มีมันก็ดีครับ เพราะว่ามันจะได้ตัวคูณในเรื่องของชนิดมอนเผ่ามอนแล้วกัน คูณตัวคูณเผ่ามั้งเอาชัวร์ชัวร์ชัวร์เดี๋ยวมั่ว นี่ ATK 5 เปอร์มันไม่ได้แบบ 5 เปอร์เหมือนquest The Sign ครับ มันเป็น 5 เปอร์ที่ยังไม่มีตัวคูณว่างั้นเถอะน่าจะมี 2 กล่องนี้ครับ กาชา ผมรอไม่ไหวแล้วจริงๆ ปกติโปรมันจะมีโปรเติมเดี๋ยวผมจะเปิดโปรเติมให้ดูนะ มันจะเป็นโปรโมชั่นอย่างนี้ เอาหายไปแล้ว มันจะเป็นโปรแบบว่าเติมครบ 50 ครบ 100 ครบ 150 แล้วก็ตรวจ 300 ได้ของนู่นนี่นั่น แล้วก็มีโปรเปิด refill ผมก็จัดไปแล้วเรียบร้อย ไม่รอด ไปกันดีกว่าครับ ไม่พูดมากแล้ว เราจัดเบาๆสัก สัก50 ฟองไหมเบาๆก่อน เช็คเรตติ้งก่อน 12,500 point ไป นิ่งๆ50 ฟอง เดี๋ยวดีเกินแล้วผมรวยไม่รู้ว่าตังไว้ไหน ไปมาหรอก กล่องนี้บอกก่อนเลยว่าถ้าผมเปิดได้อะไรแพงๆขึ้นผมขายครับผมไม่มีอะไรที่อยากจะได้ ไม่มีอะไรน่าใช้ขนาดนั้นสำหรับ ตัว ตีไกลอย่างผมนะ โล่ก็ไม่ได้ใส่ Crusader ก็ไม่ได้ใส่โล่ แล้วก็ไป12 ฟอง อากาศก็ไม่ได้ร้อนแต่ทำไมเหงื่อ มันถึงได้แตกแล้วนี่ โอกาสไล่ AGI เหรอ Increase AG โอ้โหเฮียต้องโดนตีถึงจะไล่ AG 1 2 3 4 5กูจะวูบ กลับไปที่บ้านดีกว่า นั่งนิ่งๆ 1 2 3 4 5 6เค็มปีผมใส่มีชิ้นเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย มานะ ดีนะ งามนะ 1 2 3 4 5แย่เลยว่ะ แย่เลยว่ะ เพื่อนเพื่อน เกลือ เหี้ย50 ฟองแล้วแหละวะเมื่อกี้125ไอออนคำนวณแป๊บ ร้อน ไอ้มัฟไฟน่าจะขายได้ เช็คราคาแม่งตอนนี้ผมลงทุนไป125ไอออน ต้องเช็คเดี๋ยวนี้ปึ๊บข้อบวก0เท่าไหร่16ไอออน ส่งไม่น่าคืนทุน อะไรนิ่งๆไว้ ใจเย็นๆ มัฟไฟบวก0หรอ29ออนเหรอ45 45อันนี้อันละ2 HE อันละ2อุบวกหมดแต่ตอนเนี้ยมั่วเลยอ่ะ2คูณ4เป็น8 53ครับ ตามคุ้ม ต้องเอาของไปย่อยครับ ผมว่าเราย่อยแล้วเปิดอีก50รู้เรื่องโลต้องมา แค่นั้นแหละ กาชารีไซเคิลแมดบันนี่ อันนี้ได้3ฟอง จบยังไงก็ต้องมา ผมบอกเลย เดี๋ยวต้องหาเมืองก่อนปะครั้งก่อนเฮ้ยผมว่าไปเมืองแมวอาจจะดวงดีนะ ผมจำได้ผมเคยเปิดได้ของดีเมืองนี้5ตัว50ตัวละ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มา แล้วมัฟไฟมาไงบันนี่เอียมาอีก1ครับนั่นนั่นมือนิ้วกูแข็งๆว่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประดับ10ฟองเท่าไหร่วะ25เฮ้ยคุ้มอยู่นะเนี่ย2 3 4 6 7 8 9อุ้ยบายบอสมายัด รูเหลือง เฮียเราต้องลุ้นนะลุ้นว่ะขอให้มันออกเอาแบบค่าง่ายๆแล้วกันเบอร์เซบับเบอร์เซบับไป จบ 1 2 3อุ้ย อุ้ย เฮียตกใจไปกดไปนั่นแล้วกูมาไงเฮียเอ้า costume ไอ้สัตว์กูนึกว่าโล่ ไอ้ costume กูจำได้มันไม่แพงไม่ใช่เหรอวะเฮียกูมากูไปไก่ปูชื่ออะไรวะปั๊มไก่แอนไก่แอน แมส ไว้หน่อยเว้ย ไม่ใช่นี้อันนี้ใจแอนอีกอัน นี่อุ้ย มึงขาย120เลยเหรอ มึงบ้าอุ้ย เอานะ ดีนะ เดี๋ยวเราสรุปยอดทีเดียวเลยดีกว่า เริ่มมีหวังเหลือ15 ฟอง แล้วกูกดไงปั๊บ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 โอเคกูเจ๋ง ชื่อไม่ขึ้นสักชื่อมึงลืมอะไรหรือเปล่ากูลืมสลับช่องไม่เป็นไรปรับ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 สรุปก่อน นั่นไง เงียบก่อนเงียบก่อนใช้สมาธิ มันเท่าไหร่วะ100มัน250อ้อนว่าไป ไปหลีหมด3 4 2ได้มา9อันไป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 ปุ๊บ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 อุ้ย เฮ้ยโล เฮีย9 ฟองเย็ดแม่เพดูเอิญมึงของจริงน้อง ไม่รู้อะกูเอาไปขายหมดอะแล้วรอไข่ใหม่เพดูเอิญงามๆน้องกูเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ ดีก่อน3 ฟอง เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์หรือเปล่าล่ะผมเชื่อ1 2 3นั่น รีเพิ่ม กดผิดครับ มองดีๆก็กำไรนะมองกันดีๆอ่ะรีเพิ่ม2 ฟอง1 2หมด เชื่อ50 ฟองแรกเหมือนจะหลับ50 ฟองหลังแล้วผมกลับมาได้ คนดีๆอย่างผมก็ต้องได้กำไรมันเรื่องปกติ เย้ย เราลงทุนไปทั้งหมด100 ฟองก็คือ250ไอออน อันนี้แบบคิดแบบถูกๆเลย ผมให้80ออน ชิ้นนี้80ไปที่โล่ก่อน โล่แมสบันนี่ เอาแบบราคาแบบไม่เวอร์นะ ราคาแบบว่าไม่หลอนนะที่มันก่อนเห็น120โล่แมสบันนี่ผมเอา150พอ230ลงไป250นี้มัฟไฟ2ป่ะเฟรม มัฟไฟผมเอาสัก25ออน2อัน50 หวานหวาน2,050มับดินนูโชเนโชมับดินอ่ะมีแต่คนบวก7ไป300แล้ว physical นี่เรากำไร148 148ได้เราได้กำไรมา148ไอออนนะแล้วเราได้แบบพวกยาพวกแบบใบ AB ใบคุณเอิญอ่ะคุณยัดเข้าไปแล้วเปิดมันออกมาหาให้เจออ่ะ ของแม่ไข่อ่ะแล้วก็มิ้นของแม่งเลยละกัน งามเลยนะ งามเลยนะ ไป ฮัลโหลพี่กงอยู่ปะพี่กงเดี๋ยวไป พี่ไปแมปเรือแต่งอะดิแมปไปนั่นน่ะเรือล่มอะผมมีไม้บอสอยู่อันนึง
แต่ก่อนเวลาพี่เริ่ม
เว้ยบาซูก้าไอพี่หน่อยครับพี่ชายพี่บาซูก้าฮัลโหล
บาซูก้า
thank you bro มานี่มานี่มานี่นะ
บาซูก้า
เอายัง เอายัง
ไม่รู้จะสว่างไหมนะบอส
ไม่สว่างหรอกเอายัง
ลองดูเอา
ไล่หน่อยไล่หน่อยไล่
เฮ้ยคาทูอีกหนีเลยหนีเดี๋ยวเอาตัวเอาอันนั้นมายิง
ระวังมันไอ้นี่มันดิสอะไอ้ตอนเนี้ย
ใช่
ด้วยดูด้วย
ไม่คาทูพี่ทามมาช่วยดิ
ดูด้วย
พี่ผมต้องเอาไอ้นักธนูมายิงวะ
เดินไปหยิบขนมมากิน
บอสจะเรียกอะไรครับ
เดี๋ยวเลขหน้าบอส
อ๋อขอไอพี่นะพี่ผมต้องใส่กันฟอนไหมคิดว่า
ห้องบอสมันสว่าง
เมื่อพี่แม็กบอกว่าบอสสว่างผมใส่กันฟอนแล้วกัน
ใครเปิดวาร์ปอะ
เผื่อบอสเข้าวาร์ป
แม่เบิ้ลดอกเกือบหมื่นแล้วเหรอโอ้ยเฮีย อุตส่าห์กินไหมนะ
มันมีคนมามันมีแอดโง่ๆบอทอยู่
พี่ช่วยผมดีพี่ช่วยผมหน่อยขอร้องพี่
แอดมาไล่ตีไอไทแทนอะ
พี่ช่วยผมดีพี่
ดูแอดดูสภาพ
เฮียผมใส่ไม่ได้ใส่เดี๋ยวทันไม่เบิ้ลแรง
คนที่อะไรมาหมดแบบนี้กูถามจริง
ดูแอดมันสู้ชีวิต
ขอพี่นะครับ ปับปับ
เออวางเห็นไอ้แดนนอนตายปะใช่ปะ
ปับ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 โอ้
โอ้บอ
ไม่ได้ตั้งมาโค มาแล้วโอ้โห16,000เรียบร้อยได้เป็นลม สวยด้วยบอลจะตายแล้ว
โอ้โห
อุ้ยไม่ตายได้ไงอะโกงจัง
ฟอสไดไอโกเลียมไม่ใช่ฟอสไดบอส นึกว่าตายเหมือนกัน
ปับปับปับ ปับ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  ปับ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  เฮ้ยพี่โกงแข็งไหวจริงๆว่ะ เลยไม่พี่ ตัวนี้การบอสดอกก็หาร4อ่ะ เฮ้ยผมแข็งโป๊ก
กูเป็นสาวมนุษย์กูก็ได้หารว่ะงง
ได้หารพี่ผมหารได้หมด การบอสดอกหารครึ่งเว้ย หารกันเท่าเว้ย
โอ้ยเสกดิที
ปับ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 
ไอ้เหี้ยลืมไปฮิวตัวเองไม่ได้
กด drop แล้วกด drop แล้ว
นั่น drop อะไรบ้าง
นั่นเฮ้ย
OTA OTA
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย OTA ก็ drop
เฮียโลเฮโร่
เฮ้ยมือหมามือหมา
มือหมาคืออะไร
Hand of God
Hero of God ขอบคุณมากทุกคน
โอ้ยพี่ว่าเราต้องรับไม้บอสแล้วป่ะงั้น
เอาปะล่ะ
ไม่มีคนขายหรอก
มันจะคุ้มรับเหรอ
ไม่มัน
โอเคเอาละครับวันนี้น่าจะจบลงแค่นี้ครับ ก็ซัดบอสกันไปโชว์ไปน้องๆเป็นหนึ่ง step แค่นั้นแหละ ยิงแรงมากตอนนี้ เจอกันใหม่ครับคลิป ROL Ragnarok Landverse คลิปหน้าครับ